โลสวัสดี วันนี้ก็อยู่กับช่องไอ้เต้าเกือบเป็นช่องอันนั้นวันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่พาสาวออกเดทนะจ๊ะนะจ๊ะ เป็นใครไม่ได้เลย สาวคนแรกที่จะพาออกเดท เด็กเอ็นนี่เอง เด็กเอ็น วันนี้จะพาเด็กเอ็นมากินอาหารญี่ปุ่นนะ
กินอะไร
อืมไม่บอกหรอก ไปเจอกันในร้านดีกว่าเนาะ ไปเจอกันในร้านไป ถ่ายอีกทีตอน อย่าเพิ่งปิดสิ ก็พูดอยู่นะห่วย
เอาก็หิวแล้วว่า
ออกคลิปเดทเออออกคลิปแรกกับเดทเดทกับสาวไปจะไปกินอาหารญี่ปุ่นไปเจอกันในร้านเลยไป จุ๊บจุ๊บอย่าปิดไม่ปิดแล้ว
I can stand it all, make it go away with you by my side. I can stand it all, make it go away with you.
ออกเดทครั้งแรกเกือบป่วย เป็นไงล่ะกินไอติมแข่งกัน
ทำไมหน้าดำจังวะ
เอาหน้ามันใส่แดด
อันนั้นใส่แดด
เอาหน้าใส่แดด หันหน้าใส่แดดอย่าหันหลังใส่แดดอย่าหันตูดใส่แดด วันนี้เป็นไงอิ่มไหม
จะอ้วก
อิ่ม อิ่มแบบมีความสุขหรือทรมานเดี๋ยวดิ
จะอ้วก
โอ๊ยจะป่วยไหมเด็กกินไอติม คนลุกยังไม่หายเออมันมืดนะนะก็มาใส่เออห่วย วันนี้ก็ออกเดทกับสาวครั้งแรก
ตาก็จะลอยๆหน่อย
เกือบป่วยเนาะ
เพราะว่า <laughs> มองจอข้างบน
ครั้งหน้าจะไปออกเดทกับสาวคนไหน หรือว่าไปออกเดทกับกิ๊กกับกักกับแฟนเก่าแฟนใหม่คนคุยหรือใคร รอดูวันนี้ก็ไปแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
กดไลค์
กด
กดแชร์
กด
สับตะไคร้
<laughs> ตอนนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่จุ๊บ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  จุ๊บก่อนโอ๊ยทั้งเปิดทั้งปิดเนาะ โอ๊ย <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย